เฮ้เฮ้
หายหาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะและ
แล้วก็จอยกันสำเร็จ
ได้แล้ วใช่ อยู่ดีๆก็เอือก อยู่ดีๆก็เอือก
ตกเหมือนกัน
อยู่ดีๆก็จอยกันสำเร็จนะ
เพราะว่าเราใช้
ก็
Wi-Fi ของคุณเบลลี่เขานะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าอย่าให้ เราไม่มี Wi-Fi
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อีซอมบี้เกม
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
แค่ตกใจว่า
ไม่ครับมันเป็นรายงาน
ส่งครู
ได้กะไร
skin ฟรี ชอบนะ
มันมี นี่เขาชอบ skin นะ
ไหน
เป็น skin อันนี้หรืออันเนี้ย อันนี้มันก็ดีอยู่แต่แขนเหมือนกับใส่ถุงมืออยู่แต่อันนี้ผมข้างหลังมันจะสวย
อือฮึโอเคไปนะ
แป๊บนึงดิโอเคโอเคโอเค
พอลลี่อยู่ไหน
เดี๋ยวโอเคมาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วอุ้ยอุ้ย
ต่อเติมเร็ว โหคือแบบนี้งงเวอร์เลยโอเคทำ
เมื่อ
หลังคา เอาใคร
อะไร มีอะไรมากมาย
แม่แอดบอกว่าจะ ทำอะไรนี่ไอ้ ป้าแอดเขาน่าจะไปซื้ออุปกรณ์ทำเค้กมั้งคะ อีขวัญ
อีกแล้ว ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีสต็อปแบบว่าเราลืมตัวค่ะขี้ลืม
ใช่ก็ต้องขอโทษด้วย
ตอนแรกเบลลืมใช่ไหม
เออลืมอย่างขนาดหนัก ขวัญได้ลืมไปแบบว่ากี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ โอเคขวัญทำกระจกสองสามด้าน
ได้เลย
เดี๋ยวเขาทำตรงประตูเอง
กระจกแบบไหนกระจกแบบแผ่นหรือแบบ
บล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อก
คนอินดี้หล่อที่อบอุ่น
สีอบอุ่น วันนี้ไม่ค่อยร้อน ว่าปะ
ใช่ แต่ตอนเช้ามันร้อนโคตรแต่ตอน เที่ยงมันไม่ร้อนเลยตอนเช้าอ่ะเขาออกไปข้างนอก ไม่ได้ออกไปข้างนอกแบบนั้นนะ แบบว่าออกไปเล่นนอกบ้านอะไรแบบนี้เล่นกับไข่เจียวแมวน้อยสุดน่ารัก
ได้ยินใช่ไหม
เบลถ้าถ่ายวิดีโออยู่แล้วถ่ายรูปมันเป็นยังไงอ่ะ
หน่อย
เนี่ยแล้วก็กดกล้องถ่าย
ไม่ต้องหรอก
สามด้านนะ
ถ่ายรูปเป็นหน้าปกคลิปมั้งรอเล่น เอาไว้ We she this
Was like no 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 way.
พี่ขวัญ
เนี่ยนะ
ไปทำอะไรกับ NPC
จะทำเป็นหลังคาอย่างถามให้
เขาได้ยินเสียงสเกลอ่ะ
เขาก็ได้ยินเสียงสเกลอยู่ตรงโรงรถ
นั่นก็อยู่หลังเธอ
ทำไมเราชอบบินกันไม่ชอบเดิน ทุบเพื่อ โอเค
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยตรงนี้
ประตู ตอนนี้มืดยังอ่ะ
มืดแล้ว
ของเธอไม่ต้องทำประตูเพราะของเขาทำตอนของเขาทำด้านหน้า เฮ้ย หายไปไหน แล้วก็ทำแผ่นเหยียบ ซอมบี้เข้ามาแน่นอน
ใช่
ทำข้างในดิ
ถ้าประตูเป็นแบบเนี้ยมันจะเปิดไม่ได้มันต้องใช้แผ่นเหล็ก
อ๋อใช่ใช่ใช่ดื่มยาก่อนแป๊บนึงมองไม่เห็น
ไม่ต้องทำตรงเนี้ยเหรอ
โอเคเรียบ
เสียงดังมากเลยนะคุณเธอ
ทำต่อไป ค่ะ
เข้าไปหาเธอไม่ได้ อย่าเอ้ย
อะไรอ่ะ
ออกมาดูกันดิ
อีบ้า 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 ตลกอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ แผ่นอยู่ไหนคะ
แผ่นเขาวางให้
หาเจอแล้วเหรอ
เอารอบบ้านเป็นทองหรือเป็นอะไร
รอบบ้านเป็น
เป็นอันนี้ก็ได้เอ้ยไม่เอา
มันวางไม่ได้อ่ะ อะไรเหรอ ทางนี้เห็นว่า โอเค 1 2 3